สวัสดีครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้นะครับพี่น้องพบกับนนท์ ชานนท์ ลำเพลิน Official คือเก่านะครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องไปหยังล่ะ ไปกินข้าวนะครับ มีคนแบบ มีอย่างว่ามีเจ้ามือแม่นะครับ มีเจ้ามือเพิ่นหมานนะครับ เพิ่นสิเลี้ยงข้าว เพิ่นสิเลี้ยงข้าวพี่น้องนะครับ สิพาพี่น้องว่าผู้ใดหมานนะครับ ไป ไป เอาไปครับพี่น้องครับ ออกเดินทางครับพี่น้องนะครับ วันนี้มีเจ้ามือจะเลี้ยงข้าวนะครับ เราจะไปดูหน้าตาว่าผู้ใดหมานนะครับ เป็นหยังคือหมาน หมานอีหยังนะครับ ไปนะครับ กำลังออกเดินทางนะครับ ไปแล้ว มีหยังเนาะ เลี้ยงหยังเนาะนี่เนาะนะครับ ปลายทางเราจะอยู่ที่ ได้ยินว่าอยู่ข้างเซเว่นว่าซั่นพี่น้องนะครับ ปลายทางข้างเซเว่นนะครับ แต่ว่าเจ้ามือสิออกมาถ่าไปบ่ทันฮู้ตอนนี้ครับ หมานตัววันที่ 1 ไหมพี่น้องนะครับ ได้ยินว่าบ่ถืกแต่ละหัวว่าซั่นพี่น้องนะครับ บ่ถืกแต่ละหัวนะ ป้ายแดงจึ่งขึ่งพู้นแหละครับ จอดอยู่เดิ่นสนามกีฬากลางบ้านแพงเมื่อวานเนี่ยนะครับพี่น้อง ผู้ใดได้เบิ่งโพสต์ได้เบิ่งคลิปน่าจะเห็นนะพี่น้องเนาะ อาจจะโศกๆมันๆนำกันเนาะพี่น้องนะครับ ได้นะครับ ตามล่าหากับข้าวตอนเย็นๆนะครับพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงนี่ก็สิแดดจักหน่อยพี่น้อง แดดจนว่าฮอดค่ำหมดเลยครับ วันนี้นะครับ ผู้สิเลี้ยงข้าวนี่ เพิ่นว่า เฮ้ย มาเลย เอามาเลย เอามาเลย จะเลี้ยงข้าว จะเลี้ยงข้าว ว่าซั่น เฮ้ย หมานเด้ หมานเด้ หมานหยังน้อนี่เนาะ เราต้องไปสอบถามว่าหมานอีหยังพี่น้อง ก็แสดงว่าได้หลายอยู่ ได้หลายอยู่ <laughs> ได้หลายอยู่ที่ใช่ว่าได้หลายไปหลายอยู่ นะครับ ต้องไปสอบถามเขานะครับว่า หมานเท่าไหร่ หมานยังไง หมานอะไรนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางครับพี่น้อง บ่ไกลเดี๋ยวพี่น้องตอนได้กลับรถซื้อๆมันก็เลยเป็นไม่ได้ส่งไก่ครับที่จริงบ่ได้ไกล พี่น้องกับมันๆกันทุกคนนะพี่น้องเนาะนะครับเพราะว่าสิเป็น ทั้ง ป้ายแดงนะทั้งรถแห่เนาะป้ายรถแห่ พี่น้อง ป้ายรถแห่ไทยรถแห่วันนี้ครับที่อีหลา อุ้งอิงได้ขึ้น นะครับ โอ้พี่น้องผู้ใดมาผู้ใดเห็นคลิปนี่ก็สิ คิดว่าสิมันๆกันอยู่นะพี่น้องเนาะนะครับ วันที่1 กันยามาตัวพี่น้องโศกหมานผู้ใดมาเบิ่งหมอลำก็สิ โศกหมานผู้ใดเบิ่งคลิปอยู่ทางบ้านก็สิหมานด้วยกันพี่น้องนะครับ โดยเฉพาะผู้เขาสิเลี้ยงเขานี่ นะครับต้องไปสอบถามคักๆกันว่าหมานอีหยัง หมานอีหยัง หมานเลขคือหมานหยังต้องไปถามกัน ออกมาเนี่ยออกมาเนี่ยออกมาเนี่ยอย่าเลี้ยงเขาเห็นปะ <laughs> ปกตาทาปกตาทา โอเคพี่น้อง เดี๋ยวลงไปเบิ่งน้ำกันโอเคครับเดี๋ยวลงไปเบิ่งน้ำกัน สวัสดีครับพี่น้องฮอดแล้วครับฮอดแล้วครับ ฮอดแล้วครับผม มาแล้วครับ มาแล้วครับผม สวัสดีครับผมป้าด
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บัดนี้มารอบนี้คือกล้ามใหญ่แท้
ไปเล่นกล้ามมา
ป้าดตัว
ไปเล่นเขาฟิตเนสมาเหมือนกันเขาชั่วโมงเดียวเนี่ย
ปาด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 สวัสดีครับผมสวัสดีน้องจินครับผม
ได้ปะนี่
ถ้าคิดได้ยินข่าวว่านั่น
อะไร
คิดได้ยินข่าวว่า หมันอย่างคือสิได้มาเลี้ยงเขาหมันมื้อนี้วันที่1เลย
บ่ได้ซื้อบ่ได้นี่ดอก
เอ้า คือว่าจั่งซั่น
บ่ได้ถือก
เอ้า
เสียดายอยู่พี่น้องเสียดายเสียดาย
พากันนอน
บ่ได้ถือจังได๋คือว่าสิมาเลี้ยงเขาซั่น
อ๋อก็อยากเลี้ยงน้องเลี้ยงนุ่งไปสั่นละเนาะ
ป้าข้อยดีใจนำเจ้าว่าแม่นอ้ายถูกเลข
นึกว่ามันติ้
โอ ยบ่
เอาติเอาวางซั่นก็
ผู้ใดถือก็ดีใจนำพี่น้องครับ
แม่น
เลขออกกันรถบอสโจ
บ่
เอาแดงครึ่งเลยเด้ว่านี่จอดอยู่กันกลางกันสนามกีฬาเฮา
แดงจึงครึ่ง
มันอีกอันนึงบัดนี้รถแห่บัดนี้
รถแห่บ่
รถแห่ไทยรถแห่บัดนี้
ออนให้รถแห่โอ้ทะเบียนบ่
บ่ได้ไป
ทะเบียนเด้ที่อีหลาขึ้นน่ะอุ้งอิงขึ้นน่ะ
นี่ล่ะขึ้นไปทะเบียนให้รถแห่
0660
600660
บัดนี้สุดยอดไปเฮา
เห็นมีคนเห็นหัวทะเบียนรถแห่แล้วเมื่อคืน
อันนี้ล่ะพี่น้องสรุปก็บ่ได้ถือเลขดอกแต่ว่าอยากกินซื่อ
บ่ได้ถือหรอก อยากเลี้ยงน้องอยาก
อยากเลี้ยงน้องซื่อโอ้นะครับผมนะครับไปอ่ะนะครับ
เลี้ยงเขาเนาะ
เดินตามหลังผู้ใหญ่รับรองว่าอิ่ม วันนี้เราอยู่ที่ตลาดนะครับ พี่น้องตลาดโกสุมพี่น้องครับ ตลาดโกสุมว่าสิแวะเซเว่นพี่น้องว่ามันบ่แม่นดอกเพราะว่าเซเว่นก็มีมันเบิดแล้วนะครับของเบิดแล้วนะครับพาพี่น้องเลาะตลาดโกสุมมื้อนี้
เพื่อนพาพี่น้องอยู่สอดแจ้งน้ำบ่ล่ะ
สอดแจ้งอยู่อันพี่น้องเพื่อผมบ่สอด
อะไรน้ำหาอยู่
โอ้ย
โทรหาตรงกลายสายเนาะ ไปใส่เนาะ
หาหมองออกบ่เห็น
เดี๋ยวไปนอนแล้ววะดิ
โอ้หาหมองออกบ่เห็น ไปเฮา
พี่น้องกับเขา
กับข้าวหลายดีครับพี่น้องครับวันนี้ครับวันนี้ว่าไม่รู้เราจะไล่อะไรกินนะวันนี้
หลาย
มักตะกำนี่แหละเว้ย คือแห้งอยู่ใน
ไปเรียนฟิตเนสมาชั่วโมงนึงก็ยังว่ากล้ามขึ้นเลย
กล่องนี่คือ นี่ครับพี่น้องครับนะครับขอกี้บรรยากาศ
ทอดหมู
ทอดหมูโอ้แต่เสียบปลาลาพริก
ปลา
ปลาราดพริกปลาราดพริกปลาตัว สุดยอดสุดยอดฮะ
ว่ามันปลาราดพริกเด้
ยัง
เอาพริกมาราด
เอาพริกมาราดปลา
พริกมาราดปลา
ครับผม พี่น้องบาง อาหารมีแต่น่าอร่อยทั้งนั้นเลยนะครับผม ได้โอกาสมาเลาะพี่น้องเมื่อนี้ครับ เมื่อคืนนี้เหงาเบิดคืนพี่น้องเอ้ย เมื่อยซ้ำกันแล้วกับผู้ล้ำสวดแจ้ง
อยากกินหยังสั่งเลย
เว้
งบ20 บาท
ยงบ20 บาทว้าว <laughs> ฮะ
ที่เขา เออซื้อกับเขาไปนั่งกินนี่แหละสั่ง
เอาเสื้อเขาไปนั่งกินแมน
ตำบักหุ่งสั่ง
เออ
เออเนาะอยากกินหยัง
ได้เบิดได้เบิดได้เบิด
ได้เบิด
ได้เบิดว่าแต่ไอ้จัดน้องกินได้เบิด นะครับพี่น้อง นี่เดี๋ยว คลิปนี้จะไว้สนิทก่อนเด้จะเป็นรุ่นอีกว่าจะได้ยังกินอันนี้พิซซ่าพี่น้องตาแซ่บ นะครับผมพี่น้องที่รับชมแล้วกันครับผมขอบคุณครับฝากติดตามนนท์ชานนท์ระเบิด Official แล้วก็ฝากติดตามพี่ต้น
ปลาหนึ่งปลา
นะครับฮะหนึ่งปลากะมีสิปิดคลิปอะไรนี่มันได้หลายแล้ว
เอา
เอาจ้างว่ากันพี่น้องครับผม
จะว่ากัน
ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
คลิปไหม